ปีโป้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 
<laughs> อะไรของกูวะ
ปีปี
งงแป๊บ
ปี ปี
No Really
私が決めた今決めたあのねら
เฮ้ยเฮ้ยตรงไหนเนี่ยไหน เนี่ยแหละ มา อันมีกล่องนี่นี่มีกล่องมีกล่องเอ้ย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 เปิดเปิดเปิดเสียงเอ้ย
私はYeah. うわうわ。
เอ้ย เอ้ยปืน
やつよせ。
เฮ้ยมึงเป็นใคร
そうやそうや。
เฮ้ย มึงเป็นใครนี่ วิ่งก่อนเลย
どせどせだだよやのさい
ไม่เจอปืนเล ย
ふわふわやさいちゅいすいちばおすめだ
ไม่ไม่ ไม่มีเชียอะไรเลยพูด
わみどろのちょい
อะไรวะ
みどりのちょいす
E <laughs> กด E กูกด
み
F วะ
อะไรของกูเนี่ย
ไม่ใคร
แต่ที่ไหนไอ้กะไอ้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 ยะ
ใครกดกดไงวะ Q เหรอ ปืน ใครมีคนอยู่
食べた時の方は
อ้าว <laughs> มีเปล่าคู่เลย ว้าวเท่จริง เราเลือกก่อน ต้องเข้าไปข้างในไหม แอบปิ้วกระโดด อื้อ ตกแตกตกแตก เอ้ย ไอ้ หยุด อ้า sorry sorry guys I'm mid match เย้ คืออะไรอะ unlock with premium no no I don't unlock with premium I I don't have skin เขามี background ครับเขามี background อุ้ยเพลงเท่เพลงเท่อ๋อฟู อ่ะฟู เพลงที่อุ้ย
นี่ครับ
Hello
ฮัลโหล
Nice to meet you
ครับผม
ครับผม Nice to meet you <laughs> I'm noob Sorry for newbie
Time to destroy more of
<laughs> I'm noob <laughs> for sorry for newbie I'm noob แบบมีคน noob เขาอาจจะเป็นแบบอ่าอย่างเงี้ยแหละ ตามพี่เลย
Let's all celebrate and have a good time. Celebration!
ตรงนี้ไหม
Land here.
ไปเลย
Hold your breath if you have to breathe.
พี่ว่าไงผมก็ว่างั้น
ได้ครับ
ชื่ออะไรอ่ะ เจิด การนิเย่ เจิดการนิเย่ เจการนิเย
Oh no, an enemy landed near me.
โอเค let's go มีคน
ไป
มีคน มีคนครับ เอ้ยระเบิด <laughs> I'm no ammo no เยอะไปไหนอ่ะ เอ้ย ดูไม่เห็น
โคตรเยอะเลย
โคน่ารักมากเมื่อกี้
อ้าว I'm sorry
Good work.
help help me help me
That was the whole squad. No quarter given.
help me help me
You'll be all right. I got you.
thank you
I took out the kill leader. Rocked him and dropped him.
อ่ะ
Healing. Watch my back.
C โอ
Thank you โอ้โห
้ sorry
Out of heavy ammo. Taking fire. Tango down. Hold tight. I got your back.
thank you again มีคนมา กูคำ จีจี
เอาใหม่เอาใหม่เล่นต่อไหม
มามามา คนเมื่อกี้ใครอ่ะ เล่นต่อไหมอ่ะ ไหนอ่ะ ชื่ออะไรอะ เจิด กานิเย เขาหายอ่ะพี่เจิด โอลิมปุส ไตอุส อยู่ใกล้ๆพี่เขาไว้ อันนี้แหละ นี่เลยยู ใครอยู่มาหา สองคนที่ อยู่ไหนอะ ทางนี้ เชี่ยมันหายเดี๋ยว นี่ ป้า จมน้ำไป จบแล้ว no โว้โว้งี้นี่เองหมูสามตัวแน่ จอห์นวอลีมี
Care package. Dropping from low orbit.
Go ahead One friend in epic เจิดกานิเย่ ใช่คนเดียวกันปะวะ คาชิชิโกโตดาราเกกิสุกิตาดาเรียโนฮอมดูยูโน
Hold your breath.
ขอโทษนะ เปิด inventory ยังไงอะ
มีมันที่ ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกัน
เอ้ย ตายแล้ว
ครับผมด้วย
<laughs> ขอโทษนะคะ อ๋อ มันกดแท็บนี่เอง
อ๋อกระเป๋าอะเหรอ
เออ ใช่ใช่
The time in.
強くなれる
My favorite part.
よちいたเฉิดกานิเย่ อ่ะมีทีมน่ะ บี แอล เอช คิโยชิ
โหเยอะอะ ไปไปเลี้ยวดีกว่า
เลี้ยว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 
<laughs>
No horsey No honey Go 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 to friend หลายคนเลย
ของมันชุบเพื่อนมันขึ้นมาใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่
でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
สุดยอด
<laughs>
<laughs>
なら言葉はしくてばやって思ってた
โอ้
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จีจี
セレティの一歩から
ไปทางไหนดีอะ
一の四の答えそんな石で
มาในวงดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
地にも住まれば山なんでしこ死ぬ気でや死ぬ気でふわふわりふわふわるあなたが
วงบีบ มาทางนี้ก็ได้ ข้างใน
กำลังหลงทาง
名前を呼ぶそれだけで宙へ浮かぶ
โอ้
ふわふわる
เราหลงทาง
あなたが笑っているそれだけで笑顔になる。
กี่ตัว
神様ありがとう。運命
สาม
เราเห็นแล้ว เราเห็นนายแล้ว
でも
มันอยู่ข้างในครับระวัง
巡り合えることが幸せだ
สามตัว ไอ้เหี้ย
โอ้
でもそんな
เอาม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 า
โอเค โอเค
は進化するよもっともっと。
เก็บอาวุธยังไงนะ
でもそんなんじゃやだね、そんなんじゃまだ私の愛しててね、ずっとずっと。
กดตัว E ครับ อ๋อ เลขสาม
แจงกิว